อันนี้แม่เป็นแนวนอนแล้วนะเนาะ เฮ้ยต้องปั่นเร็วขนาดนั้นเลยลูกปั่นเรื่อยๆลูก เพราะว่าน้องยังไม่ค่อยไอ้นี่ไง น้องมันไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเดี๋ยวมันจะปวดเมื่อยค่อยๆไปทีนี้วันหยุดเราก็มาขี่เล่นกันได้อากาศดีมาก แล้วก็ด้านหลังนี้มันไม่ค่อยมีรถด้วยน้องดูดิโอ้โหสวยจังเลย พระอาทิตย์ก็พระอาทิตย์สวยมาก ริมคลอง รถไม่มีเลยอากาศดีด้วย น้องหมาวันนี้ไม่เห็นออกมาหรอก
อาจจะ
อาจจะเห็นเรา น้อง แม่ขี่คู่กับน้องแล้ว
ตรงนี้ไงที่หมาแต่วันนี้หมาไม่อยู่ แม่ก็ดูฟังนะ
<laughs> แม่ขี่นำหน้าน้องมาแล้ว
ไม่ใช่หันมาแล้วเจอ เจอต้นกะเพรา แม่ตรงนี้เนาะ
น้องก็ขี่มาทางนี้ดิลูก
แต่น้องขี่ตามหลัง
น้องขี่นำหน้าแม่เลยแม่ขี่ตามหลังให้ ไปเลยค่ะ จี๊ดจี๊ดอืมอืมอืม
ไม่ได้อะแม่แม่ไปก่อนเลย
อืม ไม่ได้ไม่ต้องไปก่อนเหรอ
เสียไม่ได้
<laughs> ปึ๊บปึ๊บ
บ๊ายบาย
อ้าวเธอแซงแม่หลอกให้แม่รอแล้วแซงเหรอ
ถ้าแกงมันต้องมีอะไรคุณไม่ใช่
สองคนได้ไหมเพราะมีกันสองคนแม่ลูกอ่ะ ได้เหรอ อันนี้อาณาเขตโรงไฟฟ้านะลูกรั้วเห็นปะ เนี่ยที่ต้นไม้เลื้อยเนี่ยกว้างขวางมาก แล้ววันนี้ใส่ที่สำคัญคือใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันเลยค่ะ
ได้เห็นมาจะตาย
เนี่ยไม่ต้องเร็วมากลูกแม่นั่น ตืดตืดตืด
ไม่เห็นแล้วค่ะแม่นะ เดี๋ยวน้องนำหน้าแม่กัน
ไปเลยน้องนำหน้าแม่เลยแม่เดินตาม ดอกอันนี้นึกถึงบ้านเราเนอะเนาะแต่ก่อนอะไรนะมันชื่อดอกอะไรนะ
เท่าไหร่
เออใช่ทองอุไรลูกบ้านเราแต่ก่อนเยอะมาก
นี่แม่ขับสกูตเตอร์
อันนี้ชื่ออะไรเนาะจำได้ไหมมันชื่ออะไร
น้องขับ ชื่อพิงค์
อ่าใช่ตอนนี้ไม่ทิ้งละฝุ่นคักเลยไม่ค่อยได้ขี่น้องก็ไม่ขี่แม่ก็ไม่ค่อยได้ขี่
อันนี้ชื่ออะไรดี
อ่าตั้งชื่อดิ อันนี้ชื่อพิงค์
อืม นี่ชื่อ
อันนี้เปลี่ยนแบตแล้วรอบหนึ่งนะเปลี่ยนแบตรอบหนึ่งเปลี่ยนยางรอบหนึ่ง แต่ไม่ค่อยได้ขี่
อันนี้ชื่ออะไรดีไม่รู้
ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อเดี๋ยวไปออกตรงนู้น อากาศกำลังดีเลย แล้วรถก็ไม่ค่อยมีด้วย โอเค โอเค
โอเค
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
Let's go ไป
แม่ค่ะน้องตาอยู่ฝั่ง
น้องอะไรนะ
น้องตาอยู่ฝั่งนี้
น้องใครนะ
น้องตาค่ะ
ใช่ พี่ค่ะ เขาเป็นพี่ตา จะยอมเขาเป็นพี่ตานะลูก แม่แซงไอ้แสบแล้ว แซงไอ้แสบแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>
แม่ดูตรงทางไว้นะคะ
<laughs> แม่มองทางเลยนะหันมาอ้าวแม่ตก
แม่ได้ลงทาง
แม่อาบน้ำอีกอีกรอบ
ค่ะก็แล้วแต่ทางนี้ได้
ออก ออกมาถนนใหญ่แล้ว ขี่ริมๆไว้นะลูก แม่ขี่ตามตูด แม่จ๋าขี่ตามตูด ออกกำลังกาย อาทิตย์หนึ่งค่ะ วันสองวันก็ยังดี นี่มีปั๊ม อันนี้ออกมาถนนเส้นหลักแล้ว เมื่อกี้อยู่ชายคลองอากาศดีมาก ไม่มีรถเลย แต่ตรงเนี้ยรถค่อนข้างเยอะ